สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ผมกำธรเจ้าสัวน้อยจะพาเพื่อนๆ ไปเอ็กซเรย์กุมารทองนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
แล้วเราก็ทำท่าเดี๋ยวก่อนนะ
ครับวันนี้ผมพา พี่พารวยมาตรวจสุขภาพนะครับ
มาตรวจสุขภาพ
นี่ครับ นี่ วันนี้คุณพี่หมอเจี๊ยบเป็นคนดูแลนะครับสวัสดีครับพี่หมอเจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเอ็กซเรย์หน้าหลังซ้ายขวาแล้วก็คอแล้วก็แขน อ่า
ไม่เคยทำเดี๋ยวเราต้องมาลองกันสักนิดนะคะ
ใช่ เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปนะพี่เจี๊ยบนะจะมีคนมาถ่ายกับพี่เจี๊ยบเยอะมาก จริงๆจริงๆพี่
จริงเหรอ ขนาดนั้น
จริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
เดี๋ยวเราลองดูกันก่อน
อ่าโอเค
ว่าได้ยังไงบ้าง
นี่ อาจจะเริ่มกระบวนการกันแล้วนะครับ
เริ่มเลยเรามาข้างหลังนี้กันค่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่แบบเออเขาเรียกอะไรไม่โดนรังสีใช่แล้วเราก็มองผ่านทางนี้ได้
เดี๋ยวผมจะทำนี่ นี่เราจะต้องนี่
อันนี้ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้
นี่นะฮะก็จะเห็นเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดู
อ่า พอพอพี่เจี๊ยบเอ่อเอ็กซเรย์เสร็จพี่เจี๊ยบถ่ายรูปให้ด้วยนะให้มันเป็นฟิล์มออกมา
ได้เลยเป็นประมาณนี้
โอเคนี่นะฮะด้านหน้าไม่มีปัญหาอะไรเนาะอ่าโอเคปึ๊บเสร็จฟิล์มใบนี้หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ครับแล้วก็ด้านหลังหนึ่งใบ
ด้านหลังก็คือเราต้องพลิก
พี่เจี๊ยบครับพี่พี่เจี๊ยบจะจับตรงคอนะ
ได้ก็คือพลิกท่านอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่เจี๊ยบจับนี่เดี๋ยวผมทำให้
โอเค
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค
อื
อ่า
ม
ทีนี้เราก็จะมาด้านหลังกันแล้วโอเคเราจะมาดูด้านหลังกันนะ
ท่าหนึ่ง
ครับเราต้องมาหลบตรงนี้นะเพราะว่าเราจะโดีน
เรามาหลบรังส ถูกต้องเห็นไหมคะเห็นเนาะ ด้านหลัง เดี๋ยวจะทำให้
นี่นะฮะ ด้านหลัง ด้านหลังก็ตรงนี้มีรอยแตกไหมไม่มีเนาะ ไม่มีรอยหักเนาะ โอเคทีนี้เราก็จะมาด้านข้าง
มีท่าตะแคงข้างใช่ไหมคะ
อ่าโอเค นี่นะพี่เจฟถือกล้องให้ผมหน่อย
ได้เลยค่ะ
โอเค เรามีอะไรรองตรงตูดไหม
หาต้องหาที่รองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
หมอให้คุณใส่ชุดกันรังสี ไม่ให้เรายืนข้างหลังกัน
โอเค นี่ทีนี้เอียงด้านข้างนะครับเราจะมาดูด้านข้างกัน อันนี้ด้านข้างนะ
โอเค แล้วก็มองผ่านไปตรงนี้เหมือนเดิม
พี่หมอเจี๊ยบ ครับ อืม เราต้องยืนตรงนี้นะเพราะว่ามันมีรังสีเนาะทุกคน อืม เรามาดูกัน
ตะแคงข้าง
ตะแคงข้างแล้ว
เออ
โอเค สุขภาพดีด้านซ้าย ไม่มีปัญหานะ ทีนี้เราก็จะมาดูด้านขวากัน
ตะแคงอีกข้างหนึ่ง
ครับ พี่เจี๊ยบถือกล้องให้ผมหน่อย
ได้เลยค่ะ
โอเค จึ๊บ มา ทีนี้เราก็จะมาดูด้านขวา อืม นี่ นี่ระบบดีมาก นี่ทุกคนเราก็จะมายืนตรงนี้เพื่อให้ดู ว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่
โอเค
ครับ
พร้อม
อืมอืมอืมนี่นะฮะ เทคโนโลยี อ่ะ นี่
นะคะ
เป็นไง ไม่มีรอยนะ ตรงคอไม่มีรอยหัก ข้อมือไม่มี ไม่มีรอยร้าว โอเค ปั๊บ
เปิดภาพออกมาก่อน
อืม อ่า นะฮะ ตอนนี้เรามาสรุป สุขภาพของเด็ก ทวนทอง เป็นยังไงบ้างครับ
ชื่อทวนทองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทวนทอง พี่พารวย
พี่พารวย
อ่า
ก็เราถ่ายฟิล์มเอ็กซเรย์กันสี่ท่าค่ะมีนอนนอนหงาย
ครับ ครับ
นอนคว่ำ
ครับ
ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะก็ภาพทั้งหมดก็คือมีอันนี้หนึ่ง
ครับ อือฮึ
สองสามสี่
อืม
ทุกภาพดูโอเคดีแล้วก็
ครับ
ไม่มีรอยชำรุดรอย
อ่าไม่มีรอยหักรอยซ่อม
สึกหรืออะไรอะไรใช่
อ๋อ
ใช่ดูโอเคสมบูรณ์ดีค่ะแข็งแรงดี
สมบูรณ์โอเค ขอบคุณพี่เจี๊ยบครับ พี่เจี๊ยบที่นี่ที่ไหนครับ
ค่ะ
จะได้ จะได้ให้เพื่อนๆเขามา
อ่ะ
มา มาเอ็กซเรย์กัน
ชื่อชื่อโรงพยาบาลสัตว์หมอเจี๊ยบค่ะ
เออ
เป็นที่เรา apply กันเช็คสุขภาพ
อ่าฮะ ครับ ฝากบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วย
อ่ะได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลคือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ สี่ เก้า สอง ค่ะ
สถานที่ที่ไหนครับ
อยู่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบสองค่ะ
มายากไหม
มาไม่ยากอยู่ริมถนนใหญ่ใกล้ๆกับเมืองทองธานีเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
คร
สัวัสดีค่ะ
บ ขอบคุณครับ